ฮัลโหลก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไปดูคลิปนั่นเองนะ จะเป็นกำลังใจของผมมากๆเลยนะครับ ใครกดแล้วก็ไปชมกันเลย
เดี๋ยวลองดูเราไปเปลี่ยนเป็นไอดีเสือด้วย
พี่ไอดีเสือมันได้ไม่ได้เว้ย
เอ้ยนี่ไงดาบมาเกิดพี่เคน
เฮ้ยแบบมันเกิดพี่เองน้อง
ด่านบ้านเกิดและด่าน ที่ตายด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้าเฮ้ย what do you mean กูมีจะเซกันดิชิบหายละ
โอ้ดราม่ากันเลยเหรอ
ไม่มีตัวแถบแบบพี่ทำไงดีอะ
ไปกดเรียวไปงั้นก็ไปกดเรียวไปจุดจบไป
เดี๋ยวละกัน
ให้เฮียเจ็บไปกดก็ล็อกเลยน้องมิสเตอร์หีแตก
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่คนไทยนี่หว่า
เฮียดอนเลยดอนเลยเกิดชื่อแล้วกูอยากเล่นด้วยโต้
พี่น่าจะชนะก็ได้แล้วพี่
โต้กดเสพไปแล้วนะโต้กดเสพ
มา
เคยเจียชื่ออ้วนเฮ้ยเศษทำไมไม่กันไฟวะ
อุ้ย
มีอะไรที่
วิ่งอะไรไอ้ I'm low I'm low
One enemy remaining.
เฮ้ย นี่
เฮ้ย ต้องพ่อหนุ่มคนนี้
นี่ไง
เฮ้ย ช่วยกูด้วยโอเมนไอ้เหี้ย
You will not kill my ally.
เฮ้ย
Spike down B.
ไอ้ Cypher low พี่ Sova แปดสิบ
I know exactly where you are จะตาย
สวย Sova แปดสิบพี่ Sova แปดสิบ
ไอ้เหี้ยติดกูติดตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นอะไรเมื่อกี้
เป็นทำไรอ่ะ
พี่ตายใหม่ได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้
พี่ก็ขยี้ตาเลยเหรอ
One enemy remaining. Spike down A.
เฮ้ยด้านหลัง
ไม่ฝั่งนู้นโค้งเอาเรื่องอย่างวะพี่
ลักกี้น้องน้องดูดิมันยิงช็อตอย่างเงี้ยลักกี้
อะไรเหรอ
ลักกี้
ร้อยยี่สิบพี่
เลยโป๊ะโป๊ะ
นี่นี่นี่คอมเมนต์นี่
อ๋อโอเคโอเคโป๊ะ
ว้าว
อ๋อ
โต้โต้ทำดีๆนะโต้
ครับ
สีตำรวจอีกแล้ว
โต้
วิ่งเข้ามาแล้วโต้โต้
เฮ้ยมันไม่ทันแล้วพี่มันมันเข้ามาแล้วอ่ะคือแบบอะไรเนี่ย low low พี่ low ร้อยสิบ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 
โอ้โห โตได้แชร์ติยังอ่ะ
ยังเลยพี่
ตายก่อนตลอด
ตายก่อนไม่ทันได้ชุบเลย
แล้วขยันพีคมาด้วยรู้ว่าเล่นเศษอะ
ไม่คือมันมันวิ่งมาพี่ไอตัวเนี่ยไอตัวปัญญาอ่อนนั่นอ่ะเดี๋ยวผมรอชุบแล้วยังไม่ได้ชุบเลย
ไม่เดิน
เฮ้ย
อยู่ตัวเดียวนะ
ไม่โต้โต้โต้จะไม่ได้โต้โต้อ้าวจะวิ่ง
ช่วยเลยพี่
thirty seconds left.
ได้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 
โต้วิ่งไปเลยโต้มิดไม่มีโต้วิ่งมามันอยู่หน้าบีกันโต้วิ่งมาเร็วโต้เร็วกว่านี้โต้เร็วกว่านี้สวยโต้วิ่งไปเลยโต้มิดไม่มีโต้วิ่งมามันอยู่หน้าบีกัน
What do you mean? เอ้ย
ไอ้จะรู้ไอ้เหี้ยมันเข้าบีแล้วไอ้เหี้ยนี่อยู่มิดกัน
อ๋อร้อยยี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไมคนถึงไม่โดนทำไมคนถึงไม่โดนสตันมายิงไว้ไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยมันที่มันโดนสตัน
เสกเก็บอ่าออฟแล้ว
ชุบ
ชุบได้คนหนึ่งชุบพี่โค
โต้ชุบพี่
โตเก็บเก็บโตโตมาเก็บ
โต้เก็บโต้ชุบพี่ได้น้อง
ไหนเลยพี่โซพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยากพี่ตายพี่ตายข้างตกเนี่ยชุบที่ดีโต้ตกพี่มันไปกัน
อ้าว
เอ๊ะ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 เออพี่คือมันพี่ตายซ้อนกันอ่ะ
พี่ก็บอกอยู่ว่าศพพี่ตายใกล้กันน้องชุบดี
พี่เข้ามาทำเฮียทำเฮีย
thirty seconds left.
ผมเอง
ว้าว
ลักกี้
ไปพี่ตอนนี้มีลักกี้
ลักกี้
แล้วสมมติวะ
ลักกี้ขี้หมา
อุ้ย
เอ้ย
Emotional damage.
ไปแล้ว
ตายไปแล้วไอ้โต้พี่อยากบอบูทอะ
มันมีอันติแล้วล่ะ
นี่บอบูทบอบูทพี่โต้
พี่โดด
พี่กันไป
ไหนอ่ะเฮ้ย
เนี่ย
What you doing man? สวยพี่
มีจับไหม
ตายแล้วเฮ้ยมันตายแล้วเฮ้ย
ในสายตาแล้วใช่ปะ
ตายแล้วไซเบอร์แค่ไซเบอร์นะ
โอ้ยกำลังจะติเลย
ให้
อ้าวอย่างนี้ก็ไม่มีอันติแล้วดิน้อง
เฮ้ย Are you okay?
One enemy remaining.
เอ้ยไอโซว่าก็ไปอยู่ทีอะพี่มันเดินมิดอะเฮ้ย
ไอ้ปันเร็ววันเทปโอ้
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันก็ตายไอโซว่าโดนเพื่อนเลยพี่เมื่อกี้มองไม่เห็นอะ
โอ้โหสโมกอย่างเยอะเลย
ไอ้ที่อะไรนะ
อะไรวะ
พี่อะไรเนี่ย What is what are you doing?
Enemy removed. Must be done.
กูเจอเสกวอกูก็จะแซ่บเลย
เสกมันใช่ไหม
เสกเรา วอโคตรต้องเลยพี่ไหนไม่กอตรงเนี้ย วออะไรอ่ะ
เอาพี่ไง new sage new sage เสกใหม่เสกใหม่
นี่ก็จะนิวเสกอะเสกโลโซไอ้ที่ตรงเนี้ย
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ฮีโร่
Wall raised.
ไอ้ยลบกูลบกู
อุ้ย หัวเจ็ดมีเสก
One enemy remaining.
What are you you baby bro what you baby
ไอพี่เสกมาไหมวางไปแล้วอ่ะ
เออกูโดนเตะเบรดไอ้เหี้ย
ไม่พี่เพิ่งเห็น
แป๊กกินข้าวก่อน
พี่ก็บิด
ผมไม่ได้เป็ดอ่ะพี่พี่พูดได้ไง
เบรดเบรดเบรดไม่คุยกับพี่เบรด
เอ้ย
ว้ายดูไง
พี่เอโต้เบรด
โอ้ ทำไมไม่ดูอะโต้
พี่เอโต้มันเบรดทุกคนพี่
พี่ช่วยเพื่อนเลยพี่
ข้างบนวะ
ข้างบนข้างบน
Remaining.
ข้างบนข้างบนเฮ้ยลงมาแล้ว
โดดมาอย่างนี้เลยเหรอ
สวย
Attackers win.
โอเคเลิกจับเสร็จแล้วพี่